มาเรียนรู้บทละครเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพนะคะ
บัดนั้น มัจฉานุ ผู้ใจแกล้วกล้า ซึ่งอยู่ในสระคงคา เป็นด่านรักษา ชั้นใน ราตรีเที่ยงคืนเคยเที่ยว ลดเลี้ยวกระเวนทางใหญ่ ก็สำแดงแพลงฤทธิ์ เกรียงไกร ขึ้นไปจากท้องชลทาน ถึงที่ขอบสระก็หยุดอยู่ แลดูไปทั่วทุกสถาน เห็นว่านอนเผือกคู่อหังการ ล่วงด่านผ่านทางเข้ามา โกรธาขบฟันกระทืบบาท ทำอำนาจออกยืนขวางหน้า แล้วร้องประกาศด้วยวาจา เวยไอพาลาใจชะกัน ตัวเองมานี่จะไปไหน ไม่กลัวชีวาจะอาสัน องอาจล่วงด่านกุมพัน กูจะหันให้ยับลงกับกลอน บัดนั้น คำแหงหนุมานชาญสมร เห็นลิงน้อยขึ้นจากสาคร อ้างอวดฤทธิรอนอหังกา จึงคิดว่าวานอนนี้ เหตุใดมีหางเป็นมัจฉา รูปทรงองอาจประหลาดตา ถ้อยคำหยาบช้าทะนงใจ จึงร้องเวยไอ้ลิงเล็ก จะเจียมตัวว่าเด็กก็หาไม่ มึงอย่าขวางหน้ากูไว้ ถอยไปให้พ้นไอ้สาทาน บัดนั้น มัจฉานุฤทธิไกรใจหาญ ได้ฟังกริ้วโกรธคือไฟการ ตบมือฉัดฉานแล้วตอบไป ถึงตัวกูน้อยเท่านี้ จะกลัวฤทธีเองก็หาไม่ อย่าพักอาจองค์ทะนงใจ ใครดีจะได้เห็นกัน ว่าแล้วสั่งแดงเดชา พระสุธาบาดาลไว้วัน โลดโผนโจรรุกบุกบัน เข้าไล่โรมรันราวี
กรบทละครที่เพิ่งจบไปเมื่อสักครู่สามารถถอดความได้ถึงตอนที่หนุมานนะคะออกไปตามหาพระราม ซึ่งถูกพญายักษ์ตนหนึ่งที่ชื่อว่าไมยราพได้ลักพาตัวไปนั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะหนุมานก็ได้ฝ่าด่านอันตรายต่างๆ จนกระทั่งได้พบกับมัจฉานุ ซึ่งทำหน้าที่เป็นยามรักษาการด่านชั้นใน หนุมานเห็นมัจฉานุขึ้นมาจากสระก็เกิดความสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมลิงน้อยนี้จึงมีหางเป็นปลา รูปร่างแปลกประหลาด ซ้ำยังพูดจาห้าวหาญทะนงตน ไม่กลัวหนุมานอีกด้วย หนุมานจึงบอกให้มัจฉานุหลีกทางไป แต่มัจฉานุโกรธจึงตอบกลับไปว่า ถึงตนเองจะตัวเล็กแต่ก็ไม่กลัวใครนะ จากนั้นหนุมานกับมัจฉานุก็ได้เข้าต่อสู้กัน